เมื่อได้ยินชื่อ Beechcraft AT-6 Wolverine ใครหลายคนอาจนึกถึงเครื่องฝึกบิน แต่ความจริงแล้วมันมีความสามารถมากกว่านั้น เครื่องบินลำนี้พัฒนาจากแพลตฟอร์มเครื่องฝึกและถูกดัดแปลงให้เป็นเครื่องโจมตีเบา Light Attack ที่ติดตั้งอิเล็กทรอนิกส์สมัยใหม่ ชุดเซ็นเซอร์และความสามารถในการติดอาวุธบทความนี้จะพาไปทำความรู้จักกับรายละเอียด เบื้องหลังการพัฒนาความสามารถและบทบาทที่เป็นไปได้ของเครื่องบินรุ่นนี้ การพัฒนา AT-6 Wolverine มาจากบริษัท Textron Aviation Defense แบรนด์ Beechcraft และพันธมิตรโดยใช้พื้นฐานจากแพลตฟอร์มของเครื่องฝึก Beechcraft T6 Texan II ซึ่งเป็นดีไซน์ที่ผ่านการพิสูจน์แล้วในฐานะเครื่องฝึก เมื่อได้รับการปรับปรุงจึงกลายเป็นเครื่องสำหรับปฏิบัติการโจมตีเบาและภารกิจด้านข่าวกรอง การเฝ้าระวังและการระบุตัวเป้าหมาย ISR ในด้านโครงสร้างและเทคโนโลยีพื้นฐาน เครื่องบินมีความยาวประมาณ 10.16 เมตร ความสูงประมาณ 3.25 เมตร และความยาวปีก Wingspan ประมาณ 10.4 เมตร ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ Pratt & Whitney Canada PT6A 68D ซึ่งให้กำลังราว 1,600 แรงม้า ความสัดส่วนและกำลังเช่นนี้ทำให้มันไม่ใช่เพียงเครื่องฝึกเท่านั้น แต่ยังมีความสามารถทางปฏิบัติการจริงได้ด้วย AT-6 มีจุดแขวนอาวุธ Hardpoint จำนวน 7 ตำแหน่งโดย 4 ตำแหน่งเป็นแบบที่เข้ากันได้กับมาตรฐาน MIL STD 1760 ซึ่งหมายความว่าสามารถติดตั้งอาวุธสมัยใหม่ได้หลายประเภท รวมถึงการยิงจรวดนำวิถีด้วยเลเซอร์ที่มีการสาธิตความสำเร็จมาแล้ว จึงยืนยันได้ว่ามันเป็นแพลตฟอร์มโจมตีแบบเบา ที่ยังสามารถรับมือกับภารกิจที่ต้องใช้อาวุธจริงได้ นอกจากนี้เครื่องบินติดตั้งชุดเซ็นเซอร์สมัยใหม่ เช่นกล้อง L3 Wescam MX15D ซึ่งรวมทั้งกล้องภาพสีและอินฟราเรด ตัวกำหนดตำแหน่งด้วยเลเซอร์ Laser Designator เครื่องส่องสว่างด้วยเลเซอร์และเลเซอร์วัดระยะ Laser Range Finder ทำให้มันสามารถปฏิบัติหน้าที่ทั้งการโจมตีและการเฝ้าระวัง ตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ห้องนักบินเป็นแบบแก้ว Glass Cockpit พร้อมจอมัลติฟังก์ชันความละเอียดสูง การควบคุมแบบ HOTAS Hand on Throttle and Stick และอุปกรณ์แสดงผลบนกระจกหน้า HUD ช่วยให้ผู้บังคับสามารถรับรู้สถานการณ์รบได้รวดเร็ว และตอบสนองอย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งจำเป็นในการปฏิบัติการใกล้แนวรบหรือในการตอบสนองต่อเหตุการณ์ฉุกเฉิน ความสำคัญในระดับนานาชาติก็ชัดเจน ตัวอย่างเช่นกองทัพอากาศไทยได้รับเครื่องรุ่นนี้ไปใช้บางส่วนเพื่อภารกิจด้านความมั่นคงชายแดน การปราบปรามยาเสพติดการยับยั้งการขนส่งผิดกฎหมาย และภารกิจทางทหารอื่น ๆ นอกจากนี้ AT6 ยังได้รับความสนใจในโปรแกรมเครื่องบินโจมตีเบาที่ต้องการทางเลือกที่มีต้นทุนต่ำกว่าเครื่องรบลำใหญ่ของกองทัพเรือหรือกองทัพอากาศ ในแง่ต้นทุนการปฏิบัติการเครื่องบินประเภท Light Attack มักมีค่าใช้จ่ายต่อชั่วโมงบินที่ต่ำกว่ามาก เมื่อเทียบกับเครื่องรบยุคใหม่หลายรุ่น จึงเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับประเทศที่ต้องการเพิ่มขีดความสามารถทางอากาศโดยไม่ต้องลงทุนจำนวนมหาศาลในเครื่องบินรบราคาแพง ทำให้เหมาะกับภารกิจที่ฝ่ายตรงข้ามไม่มีระบบป้องกันทางอากาศขั้นสูงหรือในงานภายในประเทศ อย่างไรก็ตาม AT-6 ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อมาแทนที่เครื่องรบลำใหญ่หรือการครอบครองน่านฟ้าในสภาพที่มีภัยคุกคามทางการบินสูง มันเหมาะสำหรับภารกิจที่พื้นที่อากาศปลอดภัยหรือมีความเสี่ยงด้านระบบป้องกันทางอากาศต่ำ เช่นการช่วยเหลือทางอากาศใกล้แนวหน้าสนับสนุนการปฏิบัติภาคพื้นดิน CAS การโจมตีเป้าหมายขนาดเล็ก การเฝ้าระวังเชิงติดอาวุธ และภารกิจฝึกผสมผสาน สำหรับการนำเสนอในช่อง YouTube หากคุณต้องการทำวิดีโอเกี่ยวกับ AT-6 Wolverine ควรเริ่มด้วยการแนะนำสั้นๆ ว่าเป็นเครื่องอะไรใครเป็นผู้พัฒนาใครใช้งานอยู่ตามด้วยการลงรายละเอียดด้านเทคนิค เช่นเครื่องยนต์ขนาดความเร็วเพดานบินจุดแขวนอาวุธและระบบเซ็นเซอร์อธิบายบทบาทการใช้งานจริงเช่นตัวอย่างในไทยการใช้งานด้านความมั่นคงและเปรียบเทียบต้นทุนการปฏิบัติการกับเครื่องรบรุ่นใหญ่ แสดงภาพและคลิปประกอบการทำงานจริงของเครื่องเพื่อให้ผู้ชมเห็นภาพชัดเจนขึ้น แล้วสรุปข้อดีข้อจำกัดและความเป็นไปได้ในอนาคตของแพลตฟอร์มนี้ หากคุณต้องการผมสามารถจัดทำสคริปต์ YouTube แบบเต็มให้ได้ เพียงบอกว่าต้องการสคริปต์ภาษาไทยสำหรับพากย์เสียงแบบไหน เสียงบรรยายทางการ แนวคอนเทนต์สั้นสไตล์โซเชียล และอื่นๆ แล้วผมจะเตรียมให้ทันที